อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเครดิตฟรี เก้าสิบเก้า บิลแรกคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ บี เค เค เก้าเก้าเก้า สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่พ่ออดีตแข้งแมนยูนะครับวิจารณ์โรนัลโดไม่ช่วยเพื่อนไล่บอลเลยรอยิงอย่างเดียวหิวแสงหรือเปล่านะครับตำนานแข้งชาวฮอลแลนด์พูดถึงโรนัลโดเอาไว้แบบนี้ แฟนปีศาจแดงอาจมีเคือง ไม่กลัวทัวร์ลงหรืออย่างไรนะครับแดนนี่บิลนะครับอดีตขุนพลคนดังของทีมชาติฮอลแลนด์เอ่ยปากจวกคริสเตียโนโรนัลโดว่าการย้ายกลับมาค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของ ซี อาร์ เซเว่น ส่งผลกระทบทางด้านลบให้กับรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดปัจจุบันนะครับบลินซึ่งเคยค้าแข่งกับอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมหวนกลับมารับใช้ทีม Flying Dutchman อีกรอบในฐานะมือขวาของหลุยส์ฟานเก่าอดีตนายใหญ่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกลับมากุมบังเหียนแผ่นดินเกิดอีกครั้งรบอย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดบลินนะครับซึ่งลูกชายของเขาก็คือเดลี่บลินส์เคยเป็นอดีตปราการหลังของทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันกลับแสดงความคิดเห็นวิจารณ์คริสเตียโนโรนัลโดในทางลบแม้ทีมชาติโปรตุเกสจะสร้างความตื่นเต้นตื่นตันตื่นใจให้กับกองเชียร์เรดเดวิลได้อย่างยอดเยี่ยมโดยค้ำเป้าไปแล้วถึงห้าลูกจากหกเกมหลังสุดหลังจากโบกมือลาทีมยูเวนตุสหวนคืนสู่โรงละครแห่งความฝันนะครับทั้งนี้บลินนะครับยังชี้ชัดโดยยกสถิติมาจวกคริสเตียโนโรนัลโดว่าสร้างความเสียหายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากไม่คิดว่าจะได้มีส่วนร่วมกับเกมรับของทีมดังจะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเป็นกองหน้าที่ไล่วิ่งกดดันคู่แข่งน้อยที่สุดตั้งแต่ที่อยู่ในสนามมากถึงสองร้อยเจ็ดสิบนาทีในซีซั่นนี้ปกติแล้วนะครับกองหน้าจะวิ่งเข้าหาเซนเตอร์ฮาล์ฟคนหนึ่งไปหาอีกคนหนึ่งแต่โรนัลโดไม่ได้ทำแบบนั้นเขาเหมือนกับคิดอะไรอยู่ในใจว่ารอเวลาดีกว่ามันก่อเกิดปัญหาการสื่อสารที่ผิดพลาดภายในทีมกันเองบลินส์ระบุตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นด้วยแบบแผนที่พวกเขาคุ้นเคยอีกต่อไปแล้วเมื่อบอลกระเด็นกระดอนคุณจะเห็นได้ชัดเจนว่าปอบบากระตุ้นให้พรรคพวกนะครับวิ่งไล่แย่งบอลกลับคืนมาโรนัลโดไม่ได้ทำแบบนั้นเลยเขาไม่ชอบอะไรแบบนั้นเขาคิดแต่เรื่องการยิงประตูเท่านั้นและหวังว่าคนอื่นจะแย่งบอลกลับมาเพื่อส่งให้เขายิงประตูนะครับฉะนั้นนะครับเขารอยิงอย่างเดียวโรนัลโดขี้เกียจไม่ช่วยเพื่อนไล่บอลเลยนะครับโอ้โห อย่าหาทำบรูโน่กระตุ้นแข้งแมนยูเลิกผิดพลาดเดิมๆหากอยากได้แชมป์ กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับเพลย์เมคเกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมถ้าหากอยากเห็นโทรฟี่แชมป์กลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดที่สำคัญไม่ผ่อนเกมจนกว่าจะฆ่าคู่แข่งแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับจันทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าปีศาจแดงจำเป็นต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสร้างผลงานโดดเด่นในการคว้าชัยชนะสี่เกมจากห้าแมตช์ในลีกอย่างไรก็ตามพวกเขาก็เริ่มสะดุดโดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วกับแพ้อาร์เซนอลศูนย์หนึ่งและล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสออกโรงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าจะต้องพัฒนาเรื่องการเล่นโดยเฉพาะการที่จะต้องไม่ผิดพลาดแบบเดิมๆอีกแล้ว หากพวกเขายังดักได้ trophy ใบแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาประดับตู้โชว์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเราจริงๆเราเล่นได้ดีเยี่ยมในครึ่งแรกสร้างโอกาสได้มากมายส่วนครึ่งหลังเป็นอีกครึ่งที่เราเล่นช้าลงไปและเราก็ยังคงทำผิดพลาดอีกครั้งเราต้องเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ตอนนี้เราต้องเรียนรู้เพราะเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกต่อไปเรามักจะเล่นแบบนั้นหลายครั้งเราไม่ควรผ่อนเกมเมื่อเรามีโอกาสที่จะชนะเราต้องเร่งเครื่องยิงประตูเพิ่มอีกลูกสองลูกและหลังจากนั้นเราก็ต้องน็อกเอาท์คู่แข่งให้ได้คุณค่อยผ่อนเกมแต่เราต้องพยายามสู้ต่อไปเราอาจจะผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่เราต้องกลับมามีความมุ่งมั่นหลังจากเกมทีมชาติและหลังจากนั้นก็เตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์ต่อไปแล้วเตะทีมชาติโปรตุเกสระบุทิ้งท้าย สื่อดังนะแมนยูเร่งปลดโซชาพ้นตำแหน่งเก้าอี้กุนซือซะ ไรอันเทเลอร์นะครับนักข่าวคนดังออกโรงแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งอย่างที่เชลซีเคยทำกับแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วทีมดีขึ้นทันตาเห็นเทเลอร์นะครับเป็นนักข่าวสังกัดของ Daily Express โดยเขามองว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเชลซีมาก่อนก่อนที่จะปลดแฟรงค์แลมพาร์ดและได้โทมัสตูเคิลเข้ามารับหน้าที่คุมทีมแทนซึ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในปีเดียวกันนะครับมันมีความคล้ายคลึงกันมากระหว่างยูไนเต็ดกับเชลซีในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นก่อนเขาเขียนผ่านทวิตเตอร์แฟรงค์แลมพาร์ดพยายามแก้ไขและปรับแต่งแต่ก็ไม่อาจจะหาจุดลงตัวได้โทมัสตูเคิลซึ่งเป็นโค้ชที่ดีกว่าพาพวกเขาไปสู่อีกระดับยูไนเต็ดควรทำตามเช่นนั้นโอเลกุนนาร์โซชาคงแก้สถานการณ์ไม่ได้อีกต่อไปแล้วมันยังคงเป็นไปได้ที่จะมองว่าโซชาค่อนข้างประสบความสำเร็จที่ยูไนเต็ดเขาได้วางรากฐานให้กับโค้ชคนต่อไปสำหรับการคว้าถ้วยรางวัลและฟื้นคืนตัวตนของสโมสรแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะมาถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วและนักเตะภายในทีมก็ดีพอสำหรับความท้าทายในทุกรายการฉะนั้นควรปลดเขาออกจากตำแหน่งแล้วแต่งตั้งคนอื่นเข้ามาคุมแทนแมนยูจะได้แชมป์อย่างแน่นอน อดีตแข้งปีศาจแดงชี้เฟรชไม่น่ารอดแน่ถ้าอยู่ในยุคของทัสเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสัน โอเว่นฮาร์กรีฟนะครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิจารณ์ความผิดพลาดของเฟรชที่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เอเวอร์ตันทำประตูตีเสมอในครึ่งหลังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวทีมปีศาจแดงนะครับได้ประตูขึ้นนำจากการสับไกของอองโตนี่มาร์ซิยาลในช่วงท้ายครึ่งแรกก่อนที่ทีมเยือนนะครับจะใช้เกมโต้กลับตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จจากแอนดรอส ทาวเซนในนาทีที่ หกสิบห้า ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากความผิดพลาดของเฟรชที่โดนดับเบิลไรแก่แท็กเกิลแย่งบอลจากเท้านำไปสู่การได้ประตูทำให้จบเกมทั้งคู่เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง โอเว่นฮาร์กริฟนะครับกล่าวว่าหากจังหวะนี้เกิดขึ้นในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันดาวเตะชาวบราซิเลียนมีสิทธิ์โดน drop เป็นเดือนเลยนะฮะจากความผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตู เขาทำพลาดสองครั้ง และทั้งสองครั้งนั้นเขาก็เสียบอล มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพราะป๋าจะไม่ให้อภัยคุณในเรื่องนี้ คุณจะไม่ได้ลงเล่นเป็นเดือน อันนี้คือเรื่องจริง เขาต้องเอาชนะในการแท็กเกิลนั้นให้ได้ และถ้าหากเขาเสียบอล คุณก็จะต้องทำฟาวล์เขา คุณต้องหยุดเขา คุณต้องเอาชนะเขาให้ได้ คุณไม่สามารถโดนเดมราเกฉกบอลไปแบบนั้นได้ ถ้าเขาทำแบบนั้น คุณก็ต้องรีบทำฟาวล์เขาทันที โอเว่นฮาร์กรีฟกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ